ก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเดินเงินในแบบและสไตล์ของผม สำหรับหลายๆท่านนะครับก็อาจจะมีวิธีการเดินเงินที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเดินเงินในแบบและสไตล์ของผมนะครับ ถ้าหากว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ถูกใจนะครับกดแชร์ไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ มาครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นแนะนำนะครับในห้องเซ็กซี่บาคาร่านะครับ ง่ายๆครับขั้นแรก ให้เราเลือกห้องก่อนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมขอไปที่ห้องนี้แล้วกัน แม่ สวยน่ารักนะครับไม่รู้ว่าจะเหมือนในปกหรือเปล่านะ โอเคครับถือว่าใช้ได้ครับหน้าตาตรงปกนะ น้องริสานะครับ แหม ท่านอื่นนะครับปรับ bet ก่อนแล้วกัน ไม้แรกนะครับผมขอวางไปที่ player ก่อนแล้วกันนะครับที่ 2,000 บาทนะครับวันนี้เราจะเล่นกันแค่ 4-5 ไม้พอแล้วนะครับไม่โลภนะครับ มาครับวันนี้เราจะบวกหรือเปล่านะครับเปิดมา3แต้มก่อนครับเปิดมาอีกแต้ม
Banker has 4.
เรียบร้อย ครับสวยงาม
Player has 6. Player wins.
เสียงดังไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอลดสักครู่แล้วกัน ถือว่าสวยงามนะครับไม้แรกเปิดประเด็นมาก็สวยสวยๆเลยนะครับบวกแล้วนะครับ มาไม้ต่อไปนะครับ ไม้สุดท้ายแล้วมานะครับผมขอวางเหมือนเดิมนะที่ 2,000 บาทนะครับวางไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ ดูซินะครับว่าไม้นี้เราจะบวกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็เหมือนเอากำไรมาเล่นแล้วนะครับ โอเคครับแม่ อยู่ด้วยกันไม่นานเลยนะครับอยู่ด้วยกันแค่2ไม้เท่านั้นนะ โอเคครับ7เข้ามาแล้วนะครับแม่ป๊อก8 ครับสวยงาม
Banker has 3.
2ไม้ติดๆแล้วนะครับ
Player has 8. Player wins.
เป็นไงบ้างนะครับ2ไม้ติดๆแล้วนะครับเป็นไงครับเทคนิคของผมนะครับ มาครับเปลี่ยนห้องนะครับเราได้2ไม้แล้วนะครับ มา เดี๋ยวผมขอ คนตุมๆหน่อยแล้วกัน ห้องนี้น่าจะสวยสุดนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวรอไม้นี้เปิดไปก่อนนะครับ มาครับไม้นี้นะครับผมจะขอเทไปที่ player แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ปรับ bet ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ไม้นี้นะครับ ผมขอเทไปเลยนะครับที่ player นะครับ ดูซินะครับว่าจะได้เหมือน 2 ไม้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้นะเราลอยลำแล้วนะครับ ได้กำไรมา 2 ไม้ติดๆครับกำไรมาแล้ว 4,000 บาทนะครับ มาครับ ดูกันต่อยาวๆนะครับ ขอบวกอีกแค่ไม่กี่ไม้นะครับ ก็พอแล้วนะ โอเค เปิดมา 5 แต้มครับ ขออีกนิดนึงเอานะครับ มี 4 ครับ ฝั่งโน้นมี 5 แต้มนะครับ ของเราเหลือ 1 แต้มครับ เปิดมา 5 เข้า
Banker has 8.
แห
Player has 1.
ม่นะครับไม่เป็นไรครับ
Banker wins.
เสียไป 1 ไม้ครับ บวกมา 2 ไม้นะครับ ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะครับ โอเค มาวางกันต่อครับ รอบนี้นะครับ รอบนี้นะ ผมดูแล้วนะครับ น่าจะต้อง หนักใจอยู่นะครับ เขาบอกว่า 3 ไม้ตัด 4 ไม้ให้ตามครับ ไม้นี้ผมขอตัดก่อนแล้วกันที่ 2,000 บาท ตัดไปที่ player ครับ มา เวลานะครับที่เราเล่นนะครับ อย่าเพิ่งโลภมากนะ เวลาเราได้เราก็ควรหยุดนะครับ อย่าบอกนะสวยงามครับ เปิดมาขอ 5 แล้วกัน โอเค 7
Banker has 1.
สวยงามครับ
Player has 7.
บวกมาแล้วนะครับ
Player wins.
3 ไม้ครับ บวกมาแล้ว 3 ไม้เสีย 1 ไม้นะครับ เท่ากับเราได้กำไรอยู่ตอนนี้ 4,000 บาทนะครับ สวยๆครับ เล่นไปแค่ 4 ไม้เท่านั้นนะครับ มา ผมขอกำไรอีกสักไม้ 2 ไม้แล้วกัน ผมจะพอเลยนะครับ โอเคครับ ไม้นี้นะครับ ผมขอเทไปที่ player อีกแล้วกันนะครับ ดูซินะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค มา ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ลุ้นมาครับ ใบแรกครับ โอเคครับ ของเราไม่มีแต้มนะครับ บล็อก8ครับ ของเขาขอ สวยงามครับ
Banker has 1. Player has 8.
เรียบร้ อยนะครับ
Player wins.
มาเป็นไงกันบ้างครับ แหม สวยๆเลยนะครับ บวกมา 5 ไม้ครับ เสีย 1 ไม้ เท่ากับตอนนี้นะครับ เรากำไรอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ กำไรไม่ใช่น้อยนะ มา โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ พอเท่านี้แล้วกันนะครับ ถือว่าได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ อยากจะเล่นกับผมนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ แอดมาที่ MM88 นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับตัวผมก็ต้องขอตัวร่ำลากัน ไปก่อน
Banker has 0.
แล้วเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้
Player has 4.
ต้องกราบสวัสดีครับ
Player wins.